ผ่านมากินไปโลด
มันคือใหม่ไว้ได้อีนี่เขาก็เอาลง
สบายดีสบายดีป้าลุงบ่สุผู้สุคน
มันไทยแหงโพบ่จะ
เพิ่งมาแต่
ไปดูพี่น้อง
ปากซอยเจ้าค่ะบริเกี่ยวข่าวมันนี่ค่ะ สบายดีพี่น้องปองไปบัสกุลสุคนเจ้าค่ะสบายดีตอนเที่ยงนะเจ้าค่ะ แก้มืออีกแล้วเจ้าค่ะมันนี้บริขาไก่แล้วค่ะไปตลาดมาเลยซื้อน่องไก่เออซื้อมาสมทบกับที่แซ่ในตู้ไว้ประมาณสามเดือนแล้วเจ้าค่ะก็มาป่นกันนี่ค่ะตัวไม้ตัวเก้าก็อยู่ในหม้อนี่นะคะกะสิทอดเป็นไก่พี่น้องเป็นไก่ เอฟ ซี หรือไก่ยังก็ไม่รู้นะคะ เอาลงไปจะมาแข่งกูดูแต่สู
สามเดือนเลย โพดโพ ปล่อยมันเน่าออกดีก่อนบ่คะค่อยกินเมื่อใด
อ่ะ
สบายดีป้าลุง
ฉันจะให้เธอรับบทระบาดนี้
เห็นอะไร
อ่ะสูบตัวซุกแล้วก็
กู ไปเกี่ยวข้าวมาไม่เมื่อยกูให้นะกูนั่งทากินโกโก้ก็ได้บ่คะ
บ่ได้ บ่ได้อีน้อย
แล้วมึงเกิดว่ากูจะทอดเป็นบ่
สิพัดเข่าพร้อมเออ นี่
อืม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 
บักนี้ไปใช่
ไม่ก็อย่ามาว่ากูเด้อ ไม่ก็อย่ามาว่ากูเด้อเอาไปนี่
เลยมัน
มา ที่เฮ็ดเป็นบ่ล่ะพี่ซื่อๆแต่ว่าบ่ได้หยังมากมายแต่ว่าบ่ได้จับกระทะปีนหรอว่า ปีน บ่ได้มีหยังค่ะ นึกว่าพัดข้าวเหนียว
อยากไปกินนะคะ
กลัวนะคือว่าขึ้นมาว่าเอ้ยอย่ามาแล้วมาทอดข้าวเหนียวว่าแซ่บว่ากินเบิดสามกะละมัง แต่เอ้ยมันคือเฮ็ดได้วะ
มาเห็นมั้ย เบิ่งก็เบิ่งเบิ่งก็เบิ่ง เก่า วันนี้จะทำข้าวผัดเดี๋ยวจะส้มตำก็ตำไปเลยนะคะตอนนี้มันสายแล้วนะคะ
เออ
ขอน้ำมันเลยค่ะมัน มันเรื่องแล้วก็ออกนะคะ
เอาเดี๋ยวเอาให้มันไหม้ก่อนเอาไม่ไหม้นะ
จำสิบชุบนะเจ๊
เออ ฉันชอบไหมมันสิบ่ใหม่ก็ทุกเออหรือว่ามึงต้มมันสุกแล้วเบ้ย
ย่าง
อ๋อ เออ โอ้ย
คุ้มตา
เจอคนกับเรา
มันคือกระเด็นกระดอนนะคะ ปากกูสิบ่โค้งว่าจะเป็นปากกระจับกัน มันแข็งมันของมึงนะเลย มันนี่เกี่ยวข่าวนะได้สองกิโลได้เฮ้ย สองกิโลเมตร
คือบตัดน้ำมันตั้งอยู่
ตักอย่ามาว่าว่าตั้งเนาะในกลางมันของมันงามมันก็เอ็นลงแบงเห็ดกลุ่มผมสมพงแบงหัวนี่ เอาหยิบ ตายแล้ว พ่อบ่ทำเนี่ยนะ
หมู เจ๊หมูขึ้นมาเกี่ยวเขาไม่เมื่อยนะยังมาหาอยู่เลยเจ๊มาหอนเฮือนน่ะ
ทีมบ่วง
โอ้ยเห็ดกับข้าวนี่มันเมื่อยกลัวด้วยค่ะเมื่อยกูเกี่ยวเข่าวนะคะ
ทีมบ่วงทีมชาม้
โอ
พ่อแล้วเด้อทำนี่นะ
เจ๊จะกาแฟ
โอ้
เขาในน้ำมัน
เอาโอ้ยหมดเลยเนาะ จุ่มตัวนี้แล้วก็จะมาจุ่มตัวนี้แบบ
โอ้ยไม่ได้อยากได้ผัวบ้านนั่นบ้านนี้
อ้าวก็ให้ผัวเฮ็ดให้กินนะอ่ะ สีคนโก้มันจะไม่ให้กินบ่เป็นบ้าบ่
อากินคนโง่ ผู้ช่วย
ใครเนาะโง่ทำ เอาทำ
ผู้ช่วย
ใครเป็นคนโง่เนาะ
นี่คนโง่
ป้าเจี๊ยบเจ้าน่ะบ่มาบ่บ่บ่ไปเบิ่งนะบ่พะงาพะงาบอยู่ เราอุกใจน้ำเพลงร้อยล้านวิวลาว น้องร้านหลักผัดบ่ไปเบิ่ง
ข้าวผัดกับ ผัดใส่แต่ไข่นะเจ้าค่ะ บริใส่ซีนใส่หมูดอกมันเปลืองเจ้าค่ะพี่น้อง้
โอ ยอุกอ่างเลย ใส่แต่ผักตามังสวิรัติไปเลย
กำมังสวิรัตเนี่ยใส่แต่ไข่ดิ
ไข่กับมังบ่
เครื่องปรุงสักยันเปลืองเขาใส่ก็ใส่แต่เกลือได้เฮ้ย
ใส่ไข่โอ้ เค็มอร่อยดีขนาด
เค็ม
คือหามึงไม่เลย
เค็มอร่อยดี
เอาเราทำจมท้องไม่กินข้าวผัดนะ
โอ้ยไม่แล้วอีนี่
เอาไม่ไหม้หรือเอาไม่ไหม้ เบิ่งนี่ค่ะ
มันเลืองแล้วออกเลยเธอเธอไม่ต้องเอามันใหม่นะคะ
ก็ไม่แล้วไงไม่ทันแล้วเนี่ย
โอ้
ไม่ทันแล้วค่ะคุณชอบไม่ไหม้ค่ะ
ไม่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 
โอ้ยมันสิพออยู่ว่ากูขึ้นจุ่มแล้วก็จะตามน้องก็จะเบิดเลย
คันสิขาเป็ดขาไก่ก็ได้ขาลูกคน
กันนี้จะจับบ่ได้ จับบ่ได้ค่ะ นี่ก็นึกว่ามึงสิอ้างแต่อันจับบ่ได้นี่ กูน่ะบ่ได้ยากได้กูย่างเหยียบตีนเอาเลยได้จำเป็นนะ
ไม่หน่อยนะเพื่อน คือพละมาเลย
เอาโอ้ไปมาอีกแล้ว
เร่งหนักจัง
เห็นมาได้ กำลังไว้ให้รถไปซื้อพละมาแล้วพันมาเลย
อ้าว
แล้วเรื่องใจหกแล้วรถซื้อพละ
ลากกันมาอีกแล้วพี่น้องค่ะ
เฮ้ยดีจ้ะ
อ้าว โอ้ยอีแม่มึงจะขอ กูจะเป็นโรคกันปอดกูตื่น เออเรื่องแล้วออกแล้วนะ
แล้วแต่
แป้งมันจะซุกอยู่ป่ะเฮ้ย
เสีย
มึงก็ใส่ไปใส่มาเด้อทั้งไหนทั้งหนึ่งเด้อ
หักเลยเนื้อมันมันกรอบ
เนี่ยรอได้เชื่อเด้อ
เสืออะไรปะ
นี่มาเบิ่งเขาภาษีดูมันเป็นตะกินอยู่ป่ะยี่น้องคะอันนี้คือ
ใหญ่มาเถิด เขาพัดแล้วอะไรนี่
ดำคอลอยได้ครับไอ้ห้องน้องทำนะฮะ
บ่อันนี้ของเจ้า
เนี่ยเอิ้นมันใหญ่อยู่ไหนเนาะ
เอามาล่าเห็ดหน่อใหม่อยู่นี่
เอานั่นนั่นบ่
เจอหลาน
เจอบออย่างมาลามีแต่ว่ามึงเฮ็ดแซ่บเฮ็ดงาม อันนี้พอดีกำลังกินนะครับ เฮ้ยตัวนี้กูทูดซื้อว่ากูอยากใส่แป้งหลายโพดแล้วแหละ
สูบลายมันบ่สูบ
เลือดเทียมแล้วก็เอาอย่างไปเอง ไอ้ไก่มันชุบไปแล้ว
เออ
ถ้ากินแป้งกรอบมันได้
แกมเหลือง
กินหมูดูครับ
โอ้แป้งกับมันนากับมันมันไข่แป้งกับเถอะ
ถ้าที่มันเอาแป้งกรอบมันแซ่บ
อืม อืมอร่อยดี
กรอบ
อร่อยอร่อยอร่อยอ่ะตัวนี้ก็พอนะคะ
ไอเดียหนึ่งก็พอ
นี่ก็พอแล้วค่ะ
มึงอ่ะไอเดีย
อันนี้นะพอเหลืองๆพอนะคะ
โอ้ยข้าวผัดกับบริซีมนะคะ
บ่อยาก บ่อยากเอาไผ่แห้งๆคืออำมาลาก่อนบ่
บึ้มเลยปะ
<laughs>
ตัว
ไหมก่อนสุก
ถ้าใกล้มันบชุกครับ
ไปแล้วนะ
ทอดน้อยเดียวก็พอแป้งมันเรืองก็เอาขึ้นมาเลยใกล้ก็สุกเลย
เออ ปะบ่ฮู้เฮ้ยเนาะของปะ ปะโก้ปะบ่ได้โง่ปะบ่ฮู้
อืม โอ้ยนี่ว่ะ
โง่เลยบ่ บ่ปะแค่ เสียน้องทำจ้ะ เสียน้องทำจ้ะ สุกกะสุกจ้ะ
ยังก็
อ้าวแม่ค้าขายปลากะมาบาทนี้
โลละสองร้อยจ้า
มันที่พ่อบ่มันจักโลอันนั้นนั่นยาย
คือเอี้ยงแท้
เอาปลามาฝากจ้า
ป้า
ตำมะฮุ่งไม่ทุกตำมะฮุ่งแม่
ฮาล่ามาตำมาคง <laughs> สบายดีพี่น้อง
ปลากระมาเลยจ้าจ้าเพียงผุนน้ำเมย
สบายดีป้าลุง
กูเมยเอ้ย
โอ้
ผงไว้มาน้อย
สเต็กความมีนี่ให้เงินกันเงินพ่อ
เอา พี่น้องมาฮอดว่าได้เป็นมือกล้องสบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขคนจ้า
เบาแก๊สลงก่อนนะคะ
อาเบาแก๊สบ่ ไฟมันแห้งโพด ไก่มันสิบกรอบมันสิบกรอบนอกนิ่มในแต่ไฟแห้งโพด
ไฟบ่แห้งบ่
ไฟแห้งโพดถึง
เลยได้เฮ้ย
เขาว่าทอด
ไฟบ่แห้ง
เอ็ว่าแก๊สตัวจากเบิร์ด
ไฟแห้งแล้วมันมันสิบกรอบนอกนิ่มในเลย
ทอดไปทอดมานะไก่ฉันนะขาวๆนะไก่ไก่เป็นไก่นิโก้เบิร์ด โอ้นี่นะ
เออกระดำอีหลีใด
โอ้ยอันนั้น
กูสีมือพอได้ทอดคือมาดำแท้
ตัวมึงทอดแต่แรกอันนี้นั่น
บ่ <laughs> บ่ เพื่อนเห็นมันสิมาโทษหมู่ตี
ตำส้มตำจ้ะค่ะ วันนี้ตำส้มตำนะเจ้าค่ะ
ป๊า มาฮอดก็ได้กินของแซ่บเลยจ้าข้าวผัดไก่ทอดส้มตำ มาได้กินข้าวเช้าทุกคนละสู่
เอา
อืมนั่นดีน่ะ
ยังล่ะ
ฉันว่าสิทอดไก่แล้วก็ซอยเนื้อซอยอันหอมใส่นะ ใส่กับคุกอันนะฉันใช่ว่าสิซอยโออิชิใส่เรื่องเรื่องนั้น
โอ้ย
ลืม
นั่งกันสิมากระดอกกระเดียดทอดไก่ก็สิมาซอยโออิซิใส่
โพด มันเห็น
สิบ่ได้ฮอดเกี่ยวเข่าแล้วสิได้ไปเลอไหลกันอยู่แถว
ว่าเขาบอกกินหรือว่า
มันเห็นแต่อันเองอันจมว่าอยากกินอันต้มไก่ใส่โออิชิมันเลยสิซอยใส่มันละ
แซ่บเลย
อืม
ลูกต้มโอ้ยสิเรากิน
จำจะโคกคนเฮ้ย โคกเดียวไปเลยเนาะ
ซอย
โขกเดียวก็ได้โขกใหญ่
บ้านนี่แซ่บเบิด
มื้อนี้สิเค็มบ่จัก
วันนี้วันดีเจ้าค่ะผีมาช่วยอีกแล้วหรือจะมาส่องดูก็ไม่รู้นะคะ
มาแล้วเราก็สิมือเอาปลามาให้ซื่อๆกับพ่อ
มาส่องดูเว้ยมาส่องดูเออมันยังอยู่อยู่ใช่ไหม
มันยังมีลมหายใจอยู่อยู่บ่
เออ
ปลาน่ะแต่แต่มื้อผมได้จงไว้ให้นะแต่ว่าบ่มีเวลามาฮักก็สิเอามา
ก็เดี๋ยวว่ารอให้มันเน่าดิถ้าว่ามันมากินตอน
มาเสียมานำ
เน่าก็มาหนึ่งเอามาลามากินหนึ่งปลาเน่า
มันเน่า
เขาว่าเอามานำ
มีกินจักหน่อยตุๆนางหมักหนึ่งปลาเน่านั่น
เออ แม่นอยู่
อืม
ขนาดอันไก่นางซื้อมาไว้ใส่ตู้ก็สามเดือนเลยนางละ
แม่น ไก่เจ้าของสดๆเพิ่นบ่ให้กินได้
รอให้โตเน่ากำลังดีประมาณนางวะ
มันจะกินตัวขาวๆเด้อ
ไอ้ยักษ์ก็ กูมาสามมื้อสิได้กินต้มไก่หักไก่ยังจับบ่ได้เด้เฮ้ย
ขี่รถลงลุง
อ่ะ
มันแห่บ่
ขี่รถดับมา
มันอันไก่มันก็จะเป็นคือว่าไก่ป่านี่แหละ
เฮ้ยต้องแตกสิได้หรอ
เออมันแห่
ไก่ป่าไก่เฮา ไก่ป่าของเฮา
เมื่อแรกนะเจ้าจับไก่ตัวใหญ่ไปเด้อ
เอาไก่แม่มันเลย
เอาไอ้ยังไก่เอาเป็ดตัวมันอยู่ในคอกนี่ได้มันตัวมันจับง่าย
เขาลืมบ่
ล่างบ่
ไทยมันอ่อนใช่ป่ะเฮ้ย
ถามลุงก่อนลุงซื้อมา
เอาเล่งแก๊สถึงจับ
หมามันเลือนน้อยเดียวมันตี
จะบอก ของเฮานั้นเบิดแล้ว
โอ้บ่เป็นหยังดอกมันไอ้ซานนี่มันบ่สูง
มันบ่มีมีน้ำเคี้ยวนี่แต่
โอ้ยขนาดเรากระโดดลงได้
ตู้เย็นพอเนี่ยกระตู้
แซ่บประทำ
แล้วไปเอาเอาเงี้ยก็ยังระเบิดไป
แซ่บบ่
ถ้ากินเรียวเกาะมัน
ก็เอาไว้ข้างนอกไปก็เพี้ยข้างนอกกันลง ลงมาตั้งอยู่ล่างนี่ก็ได้ ไว้กินอยู่ล่าง
ตำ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 จ้าจะรอกินนะจ้า
นะ โอ้ยไม่เลยจ้ะ
ไม่แล้ว ทำไมหาที่เด้อเดี๋ยวมาลากกิน
มันอยากจะได้ที่กิน
เฮ้เดินเพ
ถ้าตำก็สิเป็นตาแซ่บอยู่
นางกับสินางอยู่ในครัวพี่ปอบของนางนั่นแหละ
เนี่ยเนี่ย ครัวแบบว่าสิ่งสถิตครัวสำหรับแบบว่าเรียกว่าอย่างว่า ถ้าตำก็นั่งตำเรียบร้อยเป็นตาแซ่บอยู่ดอกพี่น้อง
ถ้านาง
นางงะได้หีแปดได้ใส่บ้านอะไรสนะ
คุณรัชตี
ถ้านางเหน็บ
ขนาดบ่งะยังเห็ดเป็นคุบๆอยู่นะ
ถ้านางเหน็บใคร
นั่งหนีบไว้เว้ย
ก็ ลงพูดไว้
มันอันนี้โพด
เจ็บในนี่ห้าแพ้มันเจ็บใบ
เมื่อวานเนี่ยคลิปลงกับโป๊ะแตกอีก
ไปแม่เจ็บทำไมไม่เกี่ยงไว้ขอบคุณ
โก้อะไร
นะ
นมออกคลิปม้าออก
<laughs>
ค่ะ เพราะว่ามันก็เห็นต่อ
ไปตัดไม้บ้างเอาเลย
บริตัดค่ะมันลงแล้วค่ะ
บริตัดปล่อยให้เพิ่นเห็นรถเพิ่นเห็นดุแล้วเอฟซีนั่น
ฉันเห็นคอมเมนต์แต่ฉันไปย้อนเบิ่งอันนี้เฮ้ย
อ่า
เพิ่นเห็นดุแล้วเห็บหมานั่นเพิ่นเห็นหลายเทื่อเลย
บริตรวจสอบ
เอฟ ซี เพิ่นบ่อยากเบิ่งแล้วล่ะ
อิหยังก็ไอ้พรีเซนเตอร์ไอ้อิหยัง เล็ก อิหยังรักแรกขาวต้องเข้าแล้วล่ะอิหยัง
มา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 พี่มาเลย
แม่นบ่
ว่าพอหาจากล่างรถลุงบ่มีแค่ เออเสือเลิกไปละ
เอามา
ดูเลย
แค่เนี่ยทองพื้นเลย
เกิดจากร้อยแล้วเฮ้ยข่าวมึง
พ่อเอากินน้ำกันพ่อ
อืม
เขาบ่ได้หลายได้เขาแปดสิบกระสอบนะ
ถูกบลายกับแปดสิบ
บ่ได้เฮ็ดนาหลายคืออำมาลา เฮ็ดนาเสริมบารมี ข้าวกิโลละเจ็ดบาท
เอาไปได้ขายเนาะ
ไอ้ ค่า
เห็ดแบบบารมีเห็ดเล่นๆ
ค่าจ้างค่ายางน่ะเบิดหลายกว่าไอ้ นี่อีกซื้อข้าวได้เป็นทะเลตัน
หลายกว่าผู้หน้าน้อยเจ๊เพื่อจ้างมันหลายกว่าเขาในหน้าเพิ่นนะค่ะจ้า
อ้าวกลับมาจุ่มกันก่อน
เอาไปคำนวณเบิ่งดีๆแล้วเดี๋ยวโอ้ยซื้อข้าวกินดีกว่า
บ่จากปานะเป็นอะไรล่ะบ่จากปานะ
นั่นแหละแต่ว่าไปเฉลี่ยแล้วโอ้ยซื้อข้าวกินดีกว่าเด้อ
แม่จอกที่ข้าวมันนั่งมันแหละ
สิได้พื้นที่สิว่าเราก็ได้จะเช็ดหยัง
บ่อยากถิ่มหน้านะ
ไปเลี้ยงงัวเลย
เออ
เจ๊จะเอามาประบุญมา
ยังง่วงก็มีแต่เขาแล้ว
อันนี้ไปไว้ให้มี ให้เป็นจี้อ่ะ เรื่องแพง
ครับพี่น้อง
เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วจ้ะค่ะส้มตำอำราแซ่บแซ่บ
มักหุ่งเหิมพี่น้องเอ้ย
ซิมเบิ่งเลยบ่น้องทำ
อืมบ่
บ่ต้องซิมค่ะ
มั่นใจว่าเค็ม
มั่นใจว่าเข้ม
อืม
อืมคือมะพร้าวอ่อนแซ่บ
ทางเสียงขูดเสียงต่ำก็หูว่าแซ่บพี่น้องเอ้ยคันว่าอายกะเวอร์เวิร์นขนาดตัก บักหุ่งออกจากโคกกระดังว่าว่าขับบ้าน
วัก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 
เออ
ห้องน้ำเด้อให้ยันเชือกขาดให้ยันเชือกขาด
คันว่าพัดเข่ากะเสียขอกกระทาคำขามฮดสี่หมู่บ้านพุ่น
ขาดตัวนึงได้พอถึงมานะ
ตายไปสิบปียังแข็งกูโดอยู่จ้ะค่ะพี่น้องเจ้าค่ะอย่ามาร้ายใหญ่ห่างสละสนิทจะหิวข่าวโดยสบายดีเจ้าค่ะ
อ้าวก็คือมาสบายดีง่ายสบายดีหลายแท้
โดย เนี่ย
ก็แล้วแล้ว
ต่อนะคะแล้วเหรอคะสบายดีนะคะ
บ่ บ่
เฮ้ยไปรุ่นแล้วมาอันนี้เยอะ น้ำอารมณ์เราเยอะ
ก็ยังบ่เอาไปบอกอ่ะ ก็มาเอาไปอ่ะ